สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับแม่ป๋องพิมพ์แขอีกแล้วนะคะ ปีนี้อายุจะ 72 แล้ว ที่ยังเห็นสวยผิวพรรณดี และก็มีสุขภาพที่แข็งแรงแบบนี้แม่ทานตัวนี้เลยค่ะ Astaxanthin ออสเวลไลท์นำเข้าจากอเมริกา สกัดจากสาหร่ายสีแดง มี astaxanthin เข้มข้นถึง 6 มิลลิกรัม มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามินซี 6,000 เท่า ช่วยบำรุงผิวพรรณชะลอริ้วรอย ลดฝ้า ลดกระ ลดจุดด่างดำ ผิวพรรณชุ่มชื้น บำรุงสายตาด้วยค่ะ เสริมภูมิคุ้มกัน ฟื้นฟูร่างกาย มีโคเอนไซม์คิวเทน 30 มิลลิกรัม บำรุงหัวใจ ชะลอวัย ลดเลือนริ้วรอย ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง กระชับเต่งตึง และก็มีส่วนผสมสำคัญอีกนะคะ น้ำมันงาดำสกัดเข้มข้น 110 มิลลิกรัม ช่วยบำรุงและก็ซ่อมแซมร่างกาย ลดอาการปวดข้อเข่าอักเสบ ข้อแขนอักเสบ ทานแล้วเห็นผลไว ผิวพรรณของแม่เนี่ยอ่อนเยาว์สุขภาพดี ริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำไม่มีเลยค่ะ จางลงหมดผิวนุ่มนวลชุ่มชื้น ไม่แห้งกร้านเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ แม่ถึงมั่นใจเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้วันละ 1 เม็ดทุกวันนะคะ ทานมานานแล้ว แม่ก็อยากแนะนำให้ทุกๆท่านทาน Astaxanthin ของออสเวลไลท์ 1กระปุกนี้นะคะ ทานได้ 1 เดือน เพราะว่ามี 30 เม็ดตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยค่ะ ซื้อ 2 แถม 1 รีบๆทานแล้วก็รีบซื้อตามแม่ป๋องกันเลยนะคะ 2 แถม 1 ค่ะ